สวัสดีครับ วันนี้ผม จะมาแนะนำเกี่ยวกับวิธีการซื้อโฆษณาของ Facebook อย่างง่ายๆ สำหรับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆที่ มีเพจเป็นของตัวเองแล้ว ขายของหรือว่าอะไรแล้วไม่รู้ว่าจะ ทำอย่างไรถึงจะเข้าถึงโฆษณาของ Facebook เริ่มกันง่ายๆทำจากมือถือเลยครับ เข้าไปที่ Facebook หลังจากนั้น เข้าไปที่เพจที่เราสร้าง เข้าไปที่ โฆษณา อันนี้ เราก็จะเริ่มต้นการโฆษณาอย่างง่ายๆของเราโดยการโปรโมทเพจของเรา ตอนนี้ เรื่องตำแหน่งที่ตั้งรายละเอียดอะไรนี้อย่างนี้เรา เข้าไปแก้ไข ตามที่เราต้องการไป ช่วงของอายุ ของอะไรตอนนี้เปลี่ยนเป็นค่าเงินบาทแล้วอันนี้ ตอนนี้จะเข้าถึงประมาณเท่าไหร่ ตอนนี้เรามาดูวิธีการจ่ายเงินมาดูขั้นตอนตรงนี้ก็คือการชำระเงิน การชำระเงิน ที่โปรไฟล์เล้งนำโชคมังกรฟ้า จากโฆษณา เกี่ยวกับซื้อโฆษณาเกี่ยวกับ ขายลอตเตอรี่ ตอนนี้ วิธีการชำระเงินแบบเก่าค่อนข้างจะยุ่งยากตอนนี้มันมีวิธีใหม่ ค่อนข้างง่าย เราก็เข้าไปที่เพิ่มวิธีการชำระเงิน ปึ๊บ ตอนนี้ ตัวที่เราจะแนะนำก็คือ Internet Banking ซึ่งตอนนี้ส่วนใหญ่ใครๆก็ ใช้ กันทั่วถึงแล้ว ตอนนี้ พอ Internet Banking เราเรียบร้อยแล้วเราก็ ต่อไป วงเงินตรงนี้เรา เอา น้อยๆหน่อย ก็สัก600ก่อนก็ได้ไม่เป็นไร ทีนี้ พอได้วงเงินแล้วแต่ส่วนใหญ่ ถ้านั้นเราจะเติมน้อยกว่านี้ก็ได้แต่ถ้าเติมเยอะก็ได้เปรียบตรงที่ว่า เติมแต่ละครั้งจะมีค่าธรรมเนียมประมาณ10 บาท เติมเยอะแล้วเราค่อยๆจ่ายโฆษณาเราก็จะเสียค่า ธรรมเนียมน้อย โอ้อันนี้ติดตรงที่ว่ารายละเอียด เพจยังไม่ค่อยเรียบร้อยอ่ะข้ามไปก่อน แต่จริงๆน่าจะ ไม่ เป็นขั้นตอนจ่ายได้เลยนะ ผิดตรงไหนโอเคมาแล้ว ทีนี้ ขั้นตอนที่2เมื่อกี้เกี่ยวกับเพจพอมาถึงขั้นตอนที่2ก็กรอกละเอียดเราก็ไปเลือก ธนาคาร ของผมนี่ก็แอป Easy ของ SCB Easy ของไทยพาณิชย์ โอเค600 บาท ทีนี้ขั้นตอนต่อไป ไอ้ username กับ password เราจะไม่ใช้ในขั้นตอนนี้เราจะใช้แบบ สแกนจ่าย เราก็เปิดตรง สัญลักษณ์ของธนาคาร กดลงไป ปุ๊บ เนี่ยก็กดยืนยันแต่กรณีนี้ผมยังไม่ยืนยัน เพราะว่าเดี๋ยวผมจะไปจ่ายอีกอันนึง ก็โอเค เดี๋ยวจะไปลองจ่ายให้ดูในอีกอันนึงนะครับ โอเคตอนนี้เรามาต่อกันนะครับ เข้าไปที่ เพจที่เราจะซื้อโฆษณาพอดีเมื่อ เราพอดีผมจะใช้งานเพจนี้พอดีก็จะเติมสัก หน่อยหนึ่ง เพื่อไว้ใช้โฆษณา เราจะซื้อวัน2วัน3วันนี้แล้วแต่เรา มีความจำเป็นเลยนะครับ เข้าไปที่โฆษณา อันนี้ผมเคยซื้อไว้แล้ว ก็เข้าไปที่โปรโมทเพจของคุณ เข้าไปก่อนจะโปรโมทไม่โปรโมทนั่นอีกเรื่องนึง สำหรับอันนี้ เราจะเข้าไป เติมเงินก่อนพูดง่ายๆ แต่ยังไม่ได้โปรโมทอันนี้ของผมเหลือ17 บาท 29 สตางค์ สำหรับคนที่เพิ่มไปแล้ว ตอนนี้ถ้าใช้โฆษณาไปแล้วเงินก็จะมาเป็นยอดที่อยู่ตรงนี้อย่างผมนี่โดนหักไปแล้ว อันนี้เรามาต่อกัน อ้าวเอา100 เดียวพอ ก็เข้ามาเพิ่มวิธีการชำระเงิน อันนี้ก็คือเพิ่มวิธีการชำระเงินเพิ่มเงิน เราก็ใช้ internet banking เหมือนเดิมแล้วตอนนี้เราก็กดที่เพิ่มเงิน มาเรียบร้อย เลือกธนาคาร ไปที่ ตอนนี้ หมายเลขอ้างอิงขึ้นมาแล้ว100 บาท ตรวจสอบข้อมูล ปึ๊บกดยืนยัน เรียบร้อยไม่ต้องแชร์สลิป กลับ ไปที่หน้า Facebook เหมือนเดิม Facebook โอเค เราเพิ่มวงเงินแล้ว เรากลับ ไปดู ตรงนี้เรานั่นแหละถอยหลังไปดู เราทำเรียบร้อยแล้ว ทำไมไม่เรียบร้อยอ้าว เติมแล้วทำไมยังไม่ขึ้น โอเคขึ้นแล้ว เลื่อนไปเลื่อนมา รอโหลดหน่อยขึ้นแล้วเติม100กลายเป็น117 บาท ตอนนี้ เราก็ สามารถที่จะ ซื้อโฆษณาต่อได้ เรามี โปรโมทเพจเหล่านี้เราก็จะไปเลือกว่า เราจะ โปรโมทเพจไหน เมื่อกี้ขั้นตอนการเติมเงินทีนี้ ก็มาต่อด้วย โพสต์ที่เรา จะโปรโมท อย่างกรณีนี้ ผมก็จะขายลอตเตอรี่ ผมก็ มาโปรโมท อันนี้ของผมโปรโมทโพสต์ ก็เข้าไปที่โปรโมทโพสต์ ปึ๊บ เลือกเป้าหมาย จะเลือกแบบไหนจะเพิ่มอะไร งบประมาณ80 บาท อันนี้เลื่อนได้ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงเอาน้อยๆหน่อย80 บาท แล้วเวลา2 วันอันนี้คือวันละ40 บาท เรียบร้อยโฆษณาถึงวันที่5ปึ๊บ ก็ ใช้เงิน80 บาทสรุปการชำระเงินนะครับ2 วันวันละ80มีค่าภาษีจำนวนเงินทั้งหมดก็85.60 บาท ก็กดโปรโมทโพสต์เลยแต่ช่วงนี้ผมยังไม่โปรโมทเพราะว่า ยังไม่มีประโยชน์ที่จะโปรโมทช่วงนี้ก็ สรุปว่าถ้าใครจะโปรโมทก็แค่กดโปรโมทโพสต์เลย เดี๋ยวถ้ามีปัญหาอะไรสอบถามเพิ่มเติมกันได้ครับ แล้วจะมีคลิปดีๆง่ายๆสำหรับ คนที่ไม่ค่อย ถนัดเรื่อง IT ผมก็จะทำให้มันดูง่ายๆ เพราะว่า ผมก็ดูมาอีกทีนึง แล้วค่อยๆมาทำให้มันเป็นแบบภาษาบ้านๆง่ายๆ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ มือใหม่อาจจะดูตะกุกตะกักนิดๆ ครั้งต่อไปน่าจะดีขึ้นครับ ขอบคุณมากครับ